สวยมากเลย อายุกี่ปี เอ้ยไม่ถึงปีเนาะน้องปอเนาะ6
ไม่ถึง
เดือน
แม่นประมาณ 5-6 เดือน
นี่สวยมากเลยค่ะ นี่ต้น kale นะคะ ปลูกได้ประมาณครึ่งปีแล้วค่ะ น้องปอบอก อุ้ยสวยมาก
อันนั้นอะต้นเดียวกันแต่ว่าต้นโน้นอะบ่ได้อัดน้ำจ้ะ
นี่เหรอคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ฟูๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆฝั่งนี้
ลองเทียบสองต้น
นี่
ต้นนี้ได้น้ำดีต้นโน้นแห้ง
ต้นนี้ได้น้ำดี
ต้นโน้นแห้ง
แต่ต้นนี้แห้ง ต้นนี้อยู่ในดงดอกไม้ค่ะนู่นเก๊กฮวยนะคะ ซอยบักฮุงค่ะ นี่มะละกอ วันนี้เราจะทำปาร์ตี้ส้มตำกันนะคะ ที่สวนสปะยางค่ะอ้าวมาแล้ว นี่วันนี้ Madamdoi อยู่ที่สวนสปะยางนะคะ ตอนนี้อยู่ในบริเวณบ้านพี่จำปานะ ใครจำได้นี่โอ้โห คะน้าเห็ดหอมค่ะทุกคนเคยเห็นไหม นี่คะน้าเห็ดหอมจะเป็นอย่างนี้นะคะ ต้นอวบอ้วนมาก ที่นี่เราก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะคะ น้องเขาทำเองนะ ปุ๋ยขี้ไส้เดือน นี่ดูในแปลงก็หลากหลายค่ะ เราไม่ใช้สารเคมีเหมือนเดิม นี่วันนี้เรามีปาร์ตี้กันค่ะ นัดเจอกัน ไม่ได้มาที่สวนพี่จำปานานแล้วนะคะ นี่สวนสปะอย่างจำได้ไหม ที่ Madamdoi เคยมาเก็บอะไรนะคะ ช่วยพี่จำปาเก็บเนี่ยค่ะ ผักหวานบ้านนู่นป้ายสวนสปะอย่างนะคะ ไม่ได้มานานมากค่ะ พี่จำปาเขาเตรียมร่องน้ำไว้สำหรับฤดูแล้งนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ทำเป็นแนวยาวไปเลยค่ะนี่ นี่ อันนี้อะไร โอ้ โหลูกใหญ่มากเลยทุกคนนี่นี่นี่ให้ดู อุ้ยสวยค่ะ ผิวสวยอวบอ้วน ผิวขาวจั๊วเลย เห็นไหม ยังไม่ได้ที่นะคะเนี่ย นี่ ต้องห่อนะคะ ไม่ห่อนี่ผิวจะไม่สวยอย่างนี้เนาะ นี่ห่อแล้วติดแท็กเหรอ ติดอะไรอะสีแดงๆ เดี๋ยวต้องไปถาม ผู้รู้นะคะ นี่น้องปอนะคะ กำลังเก็บอะไร
จะใคร
จักไข่ <laughs> ตะไคร้นั่นเองนะคะ
วิดีโอเต้ห้องดูว่ารูปอยู่อะ
ตะไคร้หยวกนะคะ นี่จะให้ดู
เดี๋ยวจะใครก็อยู่อะ
น้องปอจะออกตลาดธกส.พรุ่งนี้ นี่ค่ะ ปกติเราจะขายกี่บาทนะน้องปอ
มาละ5 กับ 10จ้ะ
5 บาท 10 บาทนะคะ นี่อุ้ยอวบอ้วนมากเลยค่ะ อวบอ้วน นี่ วันนี้น้องปอก็จะเก็บ ผักในสวนไปขายค่ะ โอ้โห ไม่เห็นหน้าค่าตาเลย นักเรียนนอกนะคะเนี่ย
นักเรียนอยู่อะ
นี่เขามีต้นอะไรนะน้องปอ อินทผลัมใช่ไหม
แม่น
มันกำลังจะ เขาเรียกว่าอะไร กำลังจะออกดอกเหรอ
มันเป็นช่อดอก
นี่เป็นช่อดอกนะคะนี่
ที่อู้ก็มี
มีเยอะมากเลย ปลูกได้มากี่ปีแล้ว3 ปี
สาม
3 ปีพอน้องปอไปญี่ปุ่นมาปีหนึ่งปีนี้ก็ต้องเป็นปีที่3นู่นนะคะ
ปี
เป็นสวนผสมผสาน
ยังไม่ได้กิน ได้กินหน่วยจ้ะ
นี่เดินจากน้องปอมาแล้วนะคะ นี่เห็นพืชผักที่น้องปอเก็บไปนะคะพรุ่งนี้จะเอาไปขายเนาะที่หน้าธกสนะคะโอ้เยอะเลยค่ะ นี่แอบดูแอบดู นี่ ต้นอวบอ้วนมากเลยค่ะสวนนี้ ดูดินเขาเสียก่อนนะคะ อินทรีย์ 100% นะคะ ไม่มีสารเคมีเนาะ นี่เคยพามาเที่ยวสวนทีหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ คือหน้าบ้านของพี่จำปานะนี่ หน้าบ้านก็ยังมีผักค่ะ เอาไว้กินนะคะ นี่ คะน้าเห็ดหอม ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านพี่จำปานะคะ นี่ ในบริเวณบ้านนะคะ นี่ ค่ะนี่ เขาจะเด็ดยอดเห็นไหมคะ เอายอดไปขายค่ะ ก็ได้หลายมัดอยู่นะ นี่ปอกำลังเก็บผักอะไร
ดอก
ดอกผักปรัง อ๋อ อันนี้กำลังลงใหม่
เจ้าอันนี้แป้งเก่า
แต่ฝั่งนั้นกำลัง
<laughs> หรือแป้งเก่า
รื้อแปลงเก่านะคะนี่
บางงามเลยดอก
ดอกมันจะเริ่มไปแล้วเนาะ แต่มันก็ยังกินได้นะคะ
ได้
นี่แกงใส่แหนมอร่อยมาก ดู
ข้าวคั่วใส่แหนมกินเป็นจะไดอ่ะ
อร่อย
เนาะข้าวคั่วจ้ะ
ตรงนู้นจะเป็นระบบน้ำพุ่ง เห็นไหม เดี๋ยวพาไป นี่ระบบน้ำพุ่งนะคะ ตอนนี้เวลา 2 โมงกว่านะคะ พี่จำปาก็จะเริ่มรดน้ำเนาะ พี่เขาบอกว่ารดเวลานี้ดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศหนาว ถือว่าอากาศเย็นอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับหนาวนะสำหรับเชียงรายนะคะ พี่เขาบอกว่ารดน้ำต้องรดช่วงนี้ค่ะ ถึงจะโอเค ถึงจะดีที่สุดสำหรับฤดูนี้เนาะ นี่ ก็ฝั่งนี้ก็จะใช้ระบบน้ำพุ่งนี่ ให้ดูนะคะ นี่ Madamdoi ก็เหลือบเห็นต้นเคียวค่ะคะน้าเคียว น้องปอบอกว่าเอาไปยำเหรอน้องปอ กินสดได้ไหม ทานสดก็ได้เอาไปยำ เนี่ยไปปั่นเป็นคลอโรฟิลนะคะ นี่ให้ดู หูใบใหญ่มากเลยทุกคน โอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะ สวยฟูๆ นี่นะคะ ใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นดอกเก๊กฮวยในแปลงในบ้านของน้องปอนะคะในนี้เราปลูกเราเลี้ยงผึ้งเนาะน้องปอเนาะ นี่ใช้ล่อผึ้งนะคะนี่เห็นไหม ผึ้งเริ่มมาแล้วนะคะนี่ น้ำผึ้งดอกเก๊กฮวยนะคะ เดี๋ยวจะชวนไปดูรังผึ้งเนาะที่น้องปอเลี้ยงไว้ในบริเวณบ้านนะคะ ในส่วนของสวนสปาอย่างของพี่จำปานะคะน้องปอได้เอาผึ้งมาเลี้ยงด้วยนะคะนี่ เป็นรังผึ้งนะคะทุกคน กำลังเอามาเลยค่ะผึ้งยังไม่ได้เข้านะคะนี่ยังไม่ได้เข้าอยู่นะคะเพราะว่าในสวนก็จะอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ ให้รังผึ้งให้ผึ้งช่วยผสมเกสรเนาะ ค้างมะระขี้นกค่ะนี่ ข้างในนี้ก็จะมี นี่น้องไก่นะคะให้น้องไก่ได้เดินออกกำลังกายชิคเก้น มีประมาณ10ตัวค่ะในสวน เขาก็จะปล่อยเลี้ยงอย่างนี้เลยนะคะแต่ว่าจะกันโซนไว้ข้างในนี่ค่ะ ด้านนอกนี้ก็ ไม่ให้ออกไปนะคะก็จะเป็นบริเวณสวนเนาะ ตรงนี้น้องปอก็เพิ่งทำ บ้านไก่นะคะนี่ เขาทำกันเองเนาะนี่น่ารักมากเลย นี่ใช้เศษไม้นะคะเศษไม้ที่เหลือเนาะเขามาทำเป็นชั้นยังไม่เสร็จค่ะ บ้านไก่ยังไม่เสร็จนะคะนี่ ทำเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ มีบันไดด้วย <laughs> น่ารักมาก <laughs> นี่ วันนี้เรามีปาร์ตี้ส้มตำกันค่ะทุกคนนี่ โอ้โห
แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
อุ้ยเน้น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 อันนี้อีหยังก็กลู หอมมากเลยค่ะทุกคน นี่ถ้ามีกลิ่นได้นะจะให้ทุกคนดมกลิ่นแล้วนี่โฉมหน้าของแม่ครัวของเรา <laughs> คุณพี่เขียว มาดูหน้าตาส้มตำเรานะคะนี่นะคะมีไก่แล้วมีขนมจีนผลไม้ของเราก็มี peanut butter นะคะ รสชาติเป็นไงพี่ peanut butter
ไม่มีรสชาติอะไร
ไม่มีรสชาติพี่เขียวบอกไม่มี
กรอบ
เออ
รสชาติ
มันกรอบๆ
กรอบกรอบมันกรอบ
มันกรอบๆแต่
เฉย
Madamdoi บอกว่าคิดว่ามันน่าจะเหมือนมะพร้าวนะมะพร้าวทึนทึกอะ มาทุกคน
ประมาณนั้น
ๆมันกรอบๆแบบนั้นแหละ
กรอบแบบนั้นอ่ะ
อุ้ยขอเจิมแล้วนะจ๊ะคนที่ไม่ได้ตำนะคะเจิมก่อนเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยสองแม่ลูก
ขอกินก่อนนะ
สองแม่ลูก
นี่เรามีแผนกมัดผักด้วยนะคะนี่ พี่ๆหลังจากปาร์ตี้ส้มตำกันแล้วนะคะก็จะมาช่วยกันมัดผักเนี่ยออกตลาดพรุ่งนี้
อันนี้เป็นวันสังสรรค์ของคนแก่นะจ๊ะคนวัยชรา
เดี๋ยวเดี๋ยวมีปลูกสีงามเล็ก
แกงมะฟักใส่งาหอมนี่ พี่เล็กแม่ครัว
มึงกดดัน
ประจำมื้อเย็นของเรา
สีงามอะมันจะไอ้นี่ไงเนี่ย
พริกมาถามบหลวงแอปแกงฟักใช่ยังวะง่าหอม
แกมฟักใส่งาหอม
เป็นจะได้วะงงชิบหายพริกมาถามก็งอมหานะกะ
นี่ คลิปนี้ต้องขอบคุณพี่จำปาและก็น้องปอนะคะ แล้วพี่ๆที่ช่วยทำปาร์ตี้ส้มตำนะคะต้อนรับเนาะ ต้องขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ติดตามรับชม Madamdoi มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ